ไฮโยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กับช่อง Aiaonia ในรอบประมาณสัปดาห์กว่าแล้วมั้ง ก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยจะได้ทำคลิปสักเท่าไหร่ เนื่องจากปัญหาบางประการนะ เพราะฉะนั้นก็ ครั้งนี้ อาจจะเป็นเกมที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมเล่นบ่อยเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่จะทำคอนเทนต์หลายอย่างมากนะ Cookie Run Kingdom แต่ล่าสุดก็เพิ่งเล่นไปแหละ สุ่มหาน้องวุ้น คราวนี้จะมาสุ่ม100,000คบเพลิง หาชูครีมจริงๆเนี่ย คือ ไม่ได้จะปั้นชูครีมนะ เพราะว่าชูครีมก็รู้สึกว่าน้องก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่แล้วแล้วก็คือ candy น้องก็ไม่ได้ทำด้วยนะ ก็อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ผมอยากได้จริงๆเนี่ย คือ ไอสิ่งเนี้ย เครื่องหมายอันนี้นะครับ ที่ผมอยากได้ ผมเชื่อว่า100,000ต้องได้อะไรดีๆบ้าง ได้ประมาณกี่ครั้งนะ ประมาณ100ครั้งใช่ไหม113ครั้งนะครับ เราจะกดสุ่มทีละ10ครั้งนะ ทีเดียวนี่มันอาจจะเร็วเกินไป โอ้ยไฟดูแรง แว่นตาข้างเดียวนี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้น ได้เป็นแว่นตาข้างเดียวมานะ ตอนนี้ชูครีมยังไม่ออก คือตอนนี้ที่อยากได้มีแค่ชูครีมกับเครื่องหมายเมื่อกี้นะ หวังว่าจะเป็นแว่นตานะ เข็มทิศอะไรพวกนี้ก็ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ถือว่าเกลืออยู่ เป็นสมบัติเถอะ โอ้ยเข็มทิศแล้ว ทำไมแว่นตามันออกเยอะจังเลย <laughs> ไม่แต่ท็อปปิ้งดีอยู่ดีอยู่ คือไอดีผมย่อยท็อปปิ้งบ่อยไง ก็เลยหาท็อปปิ้งใหม่ๆไว้เยอะๆ ขอเครื่องหมายโอ้ยอิด ท็อปปิ้งมาก็ดี แต่ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ ขอเป็น สมบัติอะไรเงี้ย สมบัติที่ดีๆอ่ะ ที่ไม่ใช่แว่นตา <laughs> นี่ตัวเร่งความเร็วนี้ก็ได้ใช้บ่อยอยู่ ไม่ออกอะไรดีๆเลย <laughs> ไม่มีเลย ครั้งต่อไป เปิดไฟ ไม่ชูครีมมาแค่เศษเดียวเองอะ ไม่ออกชูครีมสักตัวเลยจริงเหรอ สักตัวเถอะ นี่แสนก็เพิ่งเลยนะ อย่างน้อยก็สมบัติ อันนั้น สมบัติก็ไม่ออก อันนี้คือเกลือจริงๆนะ ท็อปปิ้งอันที่มันขึ้นอยู่อันเดียวเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ข้ามเลย เกลืออีกแล้ว คือสมบัติที่อยากได้คือไม่ออกเลยอ่ะ คือจะเอาไปใช้ใน arena ไง ชูครีมออกมา2เศษ โอเค มีอะไรอีกไหม ไม่ออกเลย มันออกแต่แว่นตา แว่นตาออกมา3รอบแล้วนะ 3-4 รอบแล้ว แว่นตาข้างเดียวเนี่ย สมบัติเนี่ย อันนี้เกลือ ลองสคิปเร็วๆเลยไหม เกลือกว่าเดิมอีก โอเค สมบัติราสเบอร์รี่สักอันนึง ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ใช้ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็คือ เก็บเข้ากรุไว้ไปย่อย โอ้ แว่นตาออกอีกแล้ว คือมันไม่ได้ใช้ไงแว่นตา คือจะ GM จะบัฟก็ได้นะครับ คือ ออกบ่อยเกิน ชูครีมยังไม่ออกสักตัวเลย ชูครีม โอ้ยแว่นตา คือแป๊บนึงนะ ดู rate แว่นตาหน่อย มันก็ rate มันก็เท่ากับอันอื่นนะ ทำไมมันออกบ่อยจังเลยอะ เนี่ย 10 อันละ อันนี้ไม่ได้เลย ซ่อมอันนี้ก็ออกบ้าง ที่ออกน้อยสุดคือสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ไม่ต้องการนี่ออกเยอะที่สุด แว่นตาเมื่อก่อนมันก็ดีแหละ สมัยโอ้ คือ แว่นตาออกบ่อยมาก แว่นตาข้างเดียวเนี่ย โอเค เกลือ เกลืออีกแล้ว เกลือ 3 รอบติดแล้วนะ 4 รอบติด 5 รอบติดแล้ว 6 รอบติดแล้ว โอ้ ต่อก่อนนะ แว่นตานะมันไม่ได้เพิ่มเรทแว่นตาแน่นะ เขามีปัญหาอะไรกับแว่นตาหรือเปล่า เขาไปเร็วๆเลยนะ มันน่าจะค่อนข้างนาน ไอ้แสนอันนี้เนี่ย โอ้ โอเค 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 แต่มันก็ออกคู่กับแว่นตาอยู่ดีอะ ไม่รู้ว่าสุ่มแสนเพชรจบอันนี้คือจะได้แว่นตาเวลตันเลยหรือเปล่า ยังเกลืออยู่ อันนี้ออกไม่บ่อยก็ไม่เป็นไร ก็ออกได้แหละ ก็อาจจะมีได้ใช้ โอเค อันนี้ถูกต้อง ถูกต้องมาก ได้ใช้ ได้ใช้ ยังเกลืออยู่ ยังเกลืออยู่ ชูครีบอก3เศษยังไม่ออกสักตัวเลย ก็ยังเกลืออยู่ แว่นตาออกอีกแล้ว มีอยู่เท่าไหร่เนี่ย แป๊บนึง แว่นตา มีอยู่14ผมว่าผมสุ่มจบนี่ได้แว่นตาเวล12แน่เลย โอ้ ผมว่า แว่นตาเขาน่าจะรักผมและ ออกเยอะเกิน เกลืออยู่นะ เกลืออยู่ ชูครีมยังไม่ออกสักตัวเลยประเด็น เรทชูครีมเท่าไหร่อ่ะ ก็น้อยอยู่แต่นี่มันแสนเลยนะ น่าจะออกบ้างนะ โอเค ถูกต้อง ถูกต้องเลย ถูกต้อง ถูกต้อง ชูครีมออกปฏิเสธเนี่ย จะได้ขึ้น3ดาวไหมนี่ โอ้ย ถูกต้องมาก โอเค ถูกต้อง ถูกต้อง เกลือ เกลืออีกแล้ว ชูครีออกมาเศษเดียวไม่ต้องออกก็ได้นะ ออกไปเป็นตัวเถอะ อันนี้ได้ท็อปปิ้ง เฉยๆเลย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เกลือขั้นสุด แว่นตาอีกแล้ว เกลือ เกลือ ก็ได้แหละมั้ง ก็ดี <laughs> ดีแหละ แว่นตาออกอยู่แล้ว ไม่ใช่ถึงที่ต้องการเลย ชูครีมออกแค่3เศษ <laughs> ผม ยังแค้นใจที่ชูครีมมัน ไม่ออกเลยอ่ะ ก็โอเค EXP กิวเพิ่มเยอะ โอเค ชูครีมออกมาตัวหนึ่งละ <laughs> กว่าจะออก โอเค ยังเกลืออยู่ ขอชูครีมอีกสักตัวไหมก็สมบัติที่ต้องการได้ไหม เนี่ยเราแว่นตา มันไม่ได้ใช้อะไรแล้วอะ สมบัติอื่นๆมันดีกว่า มันกลบไปแล้ว มันตกยุคไปแล้วจ้ะ ไม่ออก ไม่ออกอะไรเลย บ่นมากไปได้ไม่ออกอะไรเลย ไม่ออก ยังไม่ออก สมโอเค ถูกต้อง ถูกต้อง สุ่มมา เป็นแสนไม่ได้อะไรดีๆเลย ออกแต่แว่นตาเนี่ย แว่นแต่เดี๋ยวนี้แว่นตาไม่ค่อยมาแล้วนะ แล้วก็ดีดี แต่ก็อย่าเกลือบ่อยได้ไหม โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บ อุ้ยชูครีมอีกตัวหนึ่ง โอเค ถูกต้อง ถูกต้อง ชูครีมมา แว่นตามาพร้อมกับเครื่องหมายสวิน ถือว่าดีอยู่ ซ่อมก็ ได้อยู่มั้ง แว่นตาอีกแล้ว เหลือ 20,000 ใกล้ความจริงขึ้นไปทุกทีแต่ไม่ได้อะไรดีเลย อ่ะ 24,000 ครั้งสุดท้ายเนี่ย ผมจะสุ่มหมดเลยนะ ดูว่าจะได้อะไรดีๆบ้าง 3 2 1 ได้ชูครีมมาตัวเดียว เท่านั้น ทุกคนฟังไม่ผิดได้ชูครีมมาตัวเดียวเท่านั้น ได้แว่นตามาสี ซ่อมมาสีแต่สมบัติที่ต้องการได้น้อยสุด อ่ะ มาดูผลประกอบการกัน แว่นตาเนี่ยได้24อัน เฮ้ย แว่นตามันจะขึ้นเวลเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นได้ถึงเท่าไหร่ โอ้โห เวล7เลย สมบัติที่ต้องการได้เวลเท่าไหร่ เลเวล6เอง แล้วก็มีอะไรอีกนะ ซ่อมซ่อมซ่อมอันนี้ไม่น่าได้ใช้ไม่อัพดีกว่า ชูครีม ชูครีมไม่ได้ใช้หรอก คือไม่ได้อัพเวลด้วยตรงๆนะ แต่คือ น้องน่ารักอะเอาไว้ก่อนก็ได้มั้ง ขาดอีก13เศษจะขึ้น4ดาวได้ คือเผื่อใครสงสัยว่าทำไมของผมมันถึงได้ขึ้นเป็นแสนขนาดนั้น จะบอกว่า กิลด์ผมเนี่ยค่อนข้างขยันกันมากขยันแบบ ก็คือผมยอมรับว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นมาตีบอสอะไรสักเท่าไหร่ก็นานๆทีเข้ามาแต่ก็คือ คนในกิลด์เขาขยันกันนะเนาะก็เพิ่มมันก็เลยเห่อ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้กันมานะครับ อาจจะดูน่าเบื่อหรือยาวหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่านานๆทีจะมี passion กลับมาทำ ก็ขอบคุณครับ